しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸きっと未来は。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับรีวิวไปเรื่อยคลิปนี้นะฮะเราจะมารีวิวของจากตู้คีบ Toreba กันอีกแล้วนะฮะซึ่งในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันนะก็เป็นชิ้นที่หกสิบสองแล้วก็หกสิบสามนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าสองชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นอะไรนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะเรามาดูสภาพตัวกล่องพัสดุด้านนอกกันก่อนดีกว่านะฮะก็ตัวกล่องเนี่ยด้านหน้านี้ก็จะบุบบุบยุบยุบเข้าไปหน่อยนะฮะเนี่ยนะมันจะยุบเข้าไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าโดยรวมก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะฮะจะมียุบแค่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งนี้นั่นเองนะ โอเคมาแกะดูข้างในกันดีกว่านะฮะมาดูกันว่าสองชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นอะไรนะแต่ว่าเอ่อดูจากน้ำหนักกล่องเนี่ยค่อนข้างเบานะฮะน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ชิ้นใหญ่โตมากนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ป๊าบตัดไปเลย มา มาดูกันดีกว่าว่าของข้างในนี้จะเป็นอะไรนะฮะ ฮาดามโอ้โหกระดาษ โอ้ชิ้นแรกโอ้ชิ้นแรกก็เป็นอะคริลิก stand อีกแล้วนะฮะก็เคยได้มาชิ้นหนึ่งแล้วนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อลวดลายของใครของตัวละครตัวไหนกันนะฮะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะฮะนี่ดึงออกมาเลยปั๊บนี่เป็นฟิกเกอร์ของน้อง Nezuko จังนั่นเองนะฮะก็ชิ้นที่เอ่อหกสิบสองก็จะเป็น กล่องนี้เลยนะเป็นฟิกเกอร์นะส่วนชิ้นที่หกสิบสามก็จะเป็น acrylic stand นั่นเองนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะรีวิวแค่ตัวเอ่อฟิกเกอร์ก่อนนะฮะเรียงลำดับกันไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ก็เก็บไปก่อนนะฮะ โอเคฮะก่อนอื่นเนี่ยเราไปชมภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบเจ้า Nezuko จังกล่องนี้ได้ก่อนดีกว่านะฮะไปเลย โอเคฮะนั่นก็คือภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบเจ้ากล่องนี้ได้นั่นเองนะฮะก็เป็นชิ้นที่หกสิบสองกันแล้วนะฮะด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นรูปของน้อง Nezuko นะฮะเป็น Nezuko ที่กำลังแบบกระโดดถีบอยู่นะฮะกระโดดถีบกระโดดเตะอยู่นั่นเองนะก็เป็นตัวละครที่มาจากซีรีส์ดาบพิฆาตอสูรนะฮะก็เป็นซีรีส์ที่ใครหลายๆคนชื่นชอบนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะนี่ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะส่วนฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นรูปตัวฟิกเกอร์เล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะส่วนฉากหลังก็จะเป็นรูป Nezuko แบบนี้เลยนะฮะนี่ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของใบหน้าของน้อง Nezuko แบบเต็มๆกล่องเลยนะฮะนี่เต็มหน้ากล่องเลยนะเป็นแบบเห็นใบหน้าแบบเต็มๆเลยนะฮะก็ดูจากลักษณะหน้าตาดวงตาแล้วเนี่ยก็น่าจะงานค่อนข้างดีอยู่นะฮะสำหรับตัวฟิกนะเดี๋ยวเรามาดูงานจริงกันนะ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปมุมมองด้านข้างของน้อง Nezuko จังนะฮะนี่เป็นมุมมองด้านข้างแบบนี้เลยนะ แล้วก็ด้านใต้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะด้านบนก็ไม่มีอะไรนะเป็นลวดลายรูปภาพแบบนี้เลยนะฮะ มา เรามาแกะกล่องดูข้างในกันดีกว่านะฮะมาดูกันว่า Nezuko จังตัวนี้เนี่ยจะ เอ่องานดีแล้วก็สวยงดงามขนาดไหนนะฮะจะมีตำหนิอะไรบ้างหรือเปล่าป๊าเปิดออกมาแล้วนะฮะด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะโอ้โหเต็มกล่องกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะคุณภาพครับกล่องนะฮะโหยัดมาเต็มกล่องเลยมาดึงออกมากันเลยชึบ โอเคด้านในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะ ด้านในกล่องก็จะมีโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แยกเป็นชิ้นๆมาอย่างนี้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอแกะถุงพลาสติกพวกนี้ออกมาก่อนกันละกันนะโอเคฮะแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะด้านในก็จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะชิ้นแรกก็จะเป็นตัวฐานนะฮะนี่เป็นฐานเอ่อรูปทรงวงกลมสีดำนะฮะไม่มีลวดลายอะไรนะวงค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเนี่ยฐานค่อนข้างใหญ่นะเนี่ยโอ้โหเต็มเต็มมือเลยนะฮะความใหญ่ของฐานนะฐานอย่างใหญ่เลยนะฮะตรงนี้ก็จะมีรูเสียบอยู่หนึ่งรูนะฮะเป็นรูเสียบเอาไว้เอ่อเสียบเข้ากับตัวเสาค้ำนะฮะก็ฟิกเกอร์ตัวนี้เนี่ยเท้าจะไม่ติดกับฐานนั่นเองนะมันจะลอยอยู่นั่นเองนะโดยมีเสาค้ำเนี่ยยึดเอาไว้นะฮะนี่ก็เป็นฐานลักษณะแบบนี้เลยนะไม่มีลวดลายอะไรเป็นพิเศษนะฮะ แล้วก็ตัวเสาค้ำนะฮะชิ้นที่สองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะนี่เป็นแท่งเอ่อยื่นออกมาแล้วก็มีหักงอตรงนี้นิดหน่อยนะฮะตรงนี้ก็เอาไว้เสียบเข้ากับฐานนั่นเองนะฮะชิ้นต่อมาชิ้นที่สามก็จะเป็นส่วนของหัวของน้อง Nezuko จังนะฮะนี่เป็นหัวแล้วก็ส่วนของใบหน้านั่นเองนะฮะนี่ดูจากสีหน้าแววตาแล้วก็ดุดันใช้ได้เลยนะฮะนี่เป็นไงหน้าตาอย่างดุเลยนะ หน้าตาอย่างดุนะไปโกรธใครมาเนี่ย โอเคด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่เส้นผมของเขานะเส้นผมก็ทำออกมาได้สวยดีนะฮะงีงงอนะฮะระยงระยางนะฮะก็จะมีสองสีนะฮะด้านบนก็จะเป็นสีดำนะส่วนตรงปลายเส้นผมก็จะเป็นออกสีออกเอ่อส้มๆแดงๆนั่นเองนะฮะนี่ก็สวยงามมากนะเส้นผมนะรายละเอียดนี่คือค่อนข้างดีเลยนะฮะ texture detail ต่างๆนะฮะ นี่ใบหน้าของน้องเขาสีหน้าแววตาก็ดูดีนะฮะการลงสีอะไรต่างๆบนใบหน้านะฮะสีก็ชัดเจนดีนะฮะคมชัดดีนะฮะไม่มีรอยสีเปื้อนสีเปื้อนบนใบหน้านะฮะนี่ดวงตานี่คือสวยเลยนะ โอเคส่วนของหัวก็มีเท่านี้นะฮะ ส่วนต่อมานะฮะชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สี่ก็จะเป็นส่วนของเอ่อลำตัวนั่นเองนะฮะนี่ลักษณะท่าทางก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเอียงๆประมาณนี้นะเป็นลักษณะแบบเอ่อกระโดดถีบกระโดดเตะนั่นเองนะฮะซึ่งรายละเอียดของตัวเอ่อตัวฟิกเนี่ยก็ดูดีนะการลงสีอะไรต่างๆนะฮะดูจากเอ่อภาพรวมตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นตำหนิอะไรสักเท่าไหร่นะฮะพวกลวดลายบนเสื้อผ้าบนชุดของเขานะดูดีอยู่นะฮะ โอเคเรามาประกอบกันดีกว่านะฮะก็เอาหัวกับตัวมาเสียบเข้าด้วยกันเลยนะก็จะมีรูอยู่ตรงนี้หนึ่งรูนะฮะก็เสียบเข้าไป อ่ะชึบปั๊บอ่าประมาณนี้แล้วก็ตัว เอ่อเสาค้ำนะฮะมันจะมีรูอยู่ที่หลังเนี่ยเห็นป่ะมีรูหนึ่งรูอยู่ที่หลังตรงนี้นะแล้วก็เอาเสาค้ำเนี่ยยัดไปนะยัดเข้าไปปั๊บอ่าแล้วก็เอามาเสียบเข้ากับตัวฐานเลยนะฮะเสียบเข้าไป ชึบอ่าเรียบร้อยนะฮะ ดันให้มันแน่นๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวร่วงนะฮะนี่มันก็จะลอยอยู่แบบนี้เลยนะฮะสำหรับตัวฟิกนะฮะนี่นะเป็นท่าลอยกระโดดเตะกระโดดถีบนะฮะเท่มากนะฮะนี่เป็นแบบลอยอยู่กลางอากาศแบบนี้เลยนะฮะ นี่อย่างสวยนะฮะโคตรเท่นะฮะ นี่หมุนให้ดูเอ่อรอบๆนะฮะนี่จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามามองหาตำหนิต่างๆกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมขอถอดออกก่อนก็แล้วกันนะ อ่ามันจะได้จับง่ายๆนะติดกระถางมันจับลำบากนะฮะอย่างนี้มันจับง่ายกว่าไง โอเคมาดูตำหนิกันดีกว่านะฮะตัวนี้เนี่ยเอ่อจากที่มองดูตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นตำหนิอะไรเป็นพิเศษนะฮะเดี๋ยวผมขอดูเอ่อรอบๆก่อนนะฮะอาจจะเห็นจุดเล็กจุดน้อยก็ได้นะฮะโอเคฮะจากที่มองมองดูเนี่ยผมเห็นตำหนิอยู่ประมาณสามจุดด้วยกันนะฮะจุดแรกก็คือบนชุดของเขานะไอชุดที่เป็นสีชมพูชมพูเนี่ยนะฮะมันจะมีจุดหนึ่งบริเวณตรงนี้นะฮะบริเวณตรงนี้มันจะมีจุดที่แบบอารมณ์เหมือนแบบสีมันลอกออกไปหย่อมหนึ่งอ่ะ <laughs> คือสีมันจะแหว่งไปจุดหนึ่งอ่ะนะคืออารมณ์เหมือนแบบสีมันลอกอ่ะนะฮะมันจะมีจุดหนึ่งที่แบบสีมันหายไปนะแล้วก็บริเวณไอ้เส้นสีขาวตรงนี้เนี่ยของชุดของเขาเหมือนกันนะเส้นสีขาวตรงนี้บริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะมีสีชมพูที่เป็นสีที่ลงบนชุดของเขาเนี่ยนะเป็นสีชมพูมาเปื้อนในเส้นสีขาวหน่อยนึงนะข้างบนตรงนี้นะฮะอ่าเป็นแบบสีชมพูมาเปื้อนบนพื้นที่สีขาวนั่นเองนะส่วนอีกจุดหนึ่งจะอยู่บริเวณเอ่อไอไอเขาเรียกอะไรอ่ะไอผ้า ผ้าพันเอวผ้ารัดเอวตรงนี้เนี่ยที่ที่เป็นลายตารางหมากรุกอ่ะนะที่เป็นลายตารางหมากรุกสีสีแดงสีขาวเนี่ยตรงเอวของเขาเนี่ย คือมันจะมีค่อนข้างหลายจุดนะไอบริเวณชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยที่มันจะมีรอยเอ่อสีเปื้อนนะฮะแบบสีแดงไปเปื้อนในช่องสีขาวบ้างหรือว่าสีขาวมาเปื้อนในช่องสีแดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีแบบร่องรอยเอ่อสีเปื้อนสีเปื้อนอยู่นั่นเองนะบริเวณในผ้าเอ่อรัดเอวลายตารางหมากรุกเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นค่อนข้างหลายจุดเลยนะฮะที่มีรอยนะก็หลักๆก็จะมีสามจุดประมาณนี้นะที่พบเห็นนะฮะตรงขาตรงอะไรก็ไม่มีนะตรงแบบรองรองเท้าอะไรก็ไม่มีตำหนิอะไรเป็นพิเศษนะฮะจะมีหลักๆแค่สามจุดเท่านั้นเองนะสำหรับตัวนี้นะฮะที่พบเห็นนะบนชุดของเขาอีกหนึ่งจุดนะฮะไอ้บนเสื้อที่แบบเป็นเสื้อคลุมเนี่ยเป็นเป็นเป็นเสื้อคลุมเนี่ยจะมีรอยเหมือนรอยขีดเห็นป่ะนี่เห็นไหมมันจะมีรอยขีดเหมือนรอยขีดขาวๆแบบขีดไปค่อนข้างยาวอยู่เหมือนกันนะเป็นรอยค่อนข้างยาวเหมือนกันนะหนึ่งขีดด้วยกันนะก็จะมี ประมาณนี้นะฮะสำหรับตำหนิที่พบเห็นสำหรับ Nezuko จังตัวนี้นะฮะก็ ถามว่าเยอะไหมมันก็ ค่อนข้างเยอะนะหลายจุดอยู่เหมือนกันแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นร่องรอยที่เล็กๆน้อยๆนะฮะจะมองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าบางจุดเนี่ยก็เห็นค่อนข้างชัดนะก็อย่างเช่นในตรงเนี้ย ไอ้ตรงสีชมพูที่เปื้อนสีขาวเนี่ยตรงนี้จะเห็นชัดหน่อยนะฮะแล้วก็ไอ้รอยขีดบนเสื้อคลุมของเขาเนี่ยจะเห็นชัดหน่อยนะแต่ว่าตรงอื่นเนี่ยจะเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะฮะโอเคเราซูมให้ดูรายละเอียดบนหน้าบนชุดของเขากันใกล้ๆดีกว่านะฮะนี่เห็นไหม ใบหน้าของเขาก็สวยงามใช้ได้นะการลงสีบนใบหน้าอะไรต่างๆนะฮะนี่มีกระบอกเอ่อไม้ไผ่คาบอยู่ด้วยนะฮะนี่คือชอบท่ามากเลยอ่ะท่ากระโดดเตะนะฮะกระโดดเตะกระโดดถีบนะฮะถ้ามีลูกฟุตบอลอยู่ตรงนี้นี่คือใช่เลยนะฮะอัคคีสลาตัน นะฮะ ข้ามเรื่องซะแล้วนะฮะจะไปนักเตะข้างสายฟ้าซะแล้วเนี่ย ท่ามันได้นะฮะโอ้โห ท่าโคตรได้เลยกำลังใช้แบบอัคคีสลาตันอยู่แน่เลยท่านี้นะฮะ โอเคก็มีประมาณนี้นะฮะโดยรวมก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ ดูดีนะฮะสำหรับการลงสีการเก็บงานต่างๆถึงแม้จะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นตำหนิร่องรอยที่แบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะฮะ โอเคฮะ ถ้าเกิดว่าต้องให้คะแนนน้อง Nezuko ที่กำลังใช้อัคคีสลาตันตัวนี้นะฮะ ก็ขอให้ไปที่ เอ่อ แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนกันแล้วกันนะฮะ คะแนนส่วนที่หักไปเนี่ยก็จะมาจากตำหนิจุดต่างๆตามตัวฟิกเกอร์นั่นเองนะฮะ พวกรอยสีเปื้อนสีเปื้อนนะฮะ ซึ่งเอ่อเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยจุดที่มันเห็นชัดเนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะนะฮะ เยอะกว่าจุดที่มองไม่ค่อยเห็นนั่นเองนะฮะ ก็เลยหักไปเยอะหน่อยนะฮะ เหลือ แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนนั่นเองนะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ